สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวที่คุณทักษิณ ชินวัตรอาจจะออกมาทำงานสาธารณะนอกเรือนจำได้ มีข่าวมาเยอะเลยนะครับ แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากคำชี้แจงโดยตรงเลยนะครับ จากท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจโทเชน กาญจนาปัจจ์เราจะมาทำความเข้าใจข้อเท็จจริงกันครับ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ว่า เอ๊ะ ผู้ต้องขังจะออกมาทำงานนอกเรือนจำเนี่ย มันมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง เริ่มจากประเด็นแรกเลยที่คุณแพทองธารให้สัมภาษณ์ผบ.เรือนจำอาจจะให้คุณพ่อไปช่วยงานแบบว่า คุมลอกท่ออะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมาเลยทีเดียว แต่ว่าล่าสุดทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะ คุณทักษิณยังไม่ได้จะออกมาทำงานนอกเรือนจำแบบที่เป็นข่าว
ใช่ค่ะ คือทางท่านรองอธิบดีเนี่ยท่านให้ข้อมูลชัดเจนเลยว่า ยังไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้น ประเด็นสำคัญที่ท่านชี้แจงก็คือเรื่องของชั้นผู้ต้องขังค่ะแม้ว่าคุณทักษิณอาจจะมีคุณสมบัติด้านอื่น ๆ เช่น ความประพฤติหรือว่าโทษเหลือน้อยแล้วก็ตาม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณทักษิณยังถูกจัดอยู่ในชั้นที่เรียกว่านักโทษเด็ดขาดชั้นกลางค่ะ
อ๋อ ชั้นกลาง
ใช่ค่ะ ซึ่งชั้นกลางเนี่ยยังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาให้ออกมาทำงานสาธารณะนอกเรือนจำได้
ครับครับประเด็นเรื่องชั้นนี่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์ตรงนี้เท่าไหร่ แล้วเงื่อนไขจริง ๆ ที่จะออกมาทำงานข้างนอกได้เนี่ย มันคืออะไรครับ
คือตามระเบียบเลยนะคะ ผู้ต้องขังที่จะมีสิทธิ์ออกไปทำงานสาธารณประโยชน์นอกเรือนจำได้เนี่ยต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไปค่ะ
ต้องเป็นชั้นดีขึ้นไปเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วการเลื่อนชั้นจากชั้นกลางที่คุณทักษิณเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยไปเป็นชั้นดี มันต้องผ่านกระบวนการประเมินความประพฤติก่อน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
โห3-4 เดือนเลย
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอครบกำหนดเวลาแล้วจะได้เลื่อนชั้นกันทุกคนนะคะ มันต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาเป็นรายบุคคลไปอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องผ่านเกณฑ์ชั้นดีก่อน แล้วก็ต้องรอประเมินอีก 3-4 เดือน ไม่ใช่ว่าจะออกมาได้เลย ทีนี้ก็มีคนเปรียบเทียบกับเคสก่อนๆครับ อย่างกรณีของคุณเสกโลโซที่เราเคยเห็นภาพเขาออกไปทำกิจกรรมนอกเรือนจำ อันนี้ทางรองอธิบดีท่านว่ายังไงบ้างครับ มันเหมือนหรือต่างกันยังไง
ท่านรองอธิบดีก็อธิบายชัดนะคะว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ คือกรณีของคุณเสกโลโซเนี่ยมันเป็นโครงการพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะจริง ๆ แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติในตอนนั้น ก็คือช่วงที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้นะคะ มันเลยถือเป็นข้อยกเว้นที่ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในตอนนั้นเนี่ยท่านอนุมัติได้เป็นกรณีพิเศษไป การเข้าร่วมโครงการแบบนั้นอาจจะมีผลต่อการลดโทษได้ แต่ว่ามันไม่ใช่แนวทางปกติ ที่ผู้ต้องขังจะมาเสนอโครงการอะไรก็ได้เพื่อจะขอออกมาทำงานข้างนอกแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่ามันมีบริบทเรื่องสถานการณ์พิเศษในตอนนั้นด้วย แล้วก็เป็นการอนุมัติเฉพาะกิจ ไม่ใช่ระเบียบปกติที่ใช้กับทุกคน
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการพื้นฐานจริง ๆ ก็คือผู้ต้องขังเนี่ยไม่สามารถจะออกนอกเรือนจำได้ตามใจชอบนะคะ การจะออกมาได้เนี่ยต้องเป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด หรือว่าต้องมีเหตุพิเศษจริง ๆ ที่มันเข้าข้อยกเว้น ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขกำกับไว้เข้มงวดมากๆ ไม่ใช่ว่าเอะอะ ก็จะหยิบยกกรณีไหนมาอ้าง เพื่อขอออกนอกพื้นที่ควบคุมได้ง่าย ๆ นะคะ
ชัดเจนเลยครับ ถ้าอย่างนั้นสรุปสถานการณ์ปัจจุบันของคุณทักษิณณตอนนี้ ตามข้อมูลทางการล่าสุดก็คือ ยังคงต้องอยู่ในเรือนจำต่อไปก่อน เพราะว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เรื่องชั้นนักโทษตามระเบียบนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือตามข้อมูลที่เราได้รับจากท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ ณ ขณะนี้คุณทักษิณยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะออกมาทำงานสาธารณะนอกเรือนจำได้อย่างที่เป็นข่าว ก็คงต้องรอการประเมิน แล้วก็การพิจารณาตามขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ต่อไปค่ะ
ครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆกันอีกครั้งนะครับ ข้อมูลทางการยืนยันแล้วว่า คุณทักษิณ ชินวัตรยังไม่สามารถออกมาทำงานสาธารณะนอกเรือนจำได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ายังติดเงื่อนไขเรื่องชั้นนักโทษที่ปัจจุบันยังเป็นชั้นกลางอยู่ แล้วก็กรณีนี้เนี่ยมันแตกต่างจากข้อยกเว้นพิเศษที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อย่างกรณีของคุณเสกโลโซ ซึ่งอันนั้นมีบริบทสถานการณ์พิเศษจริง ๆ
ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพความแตกต่างนะคะ ระหว่างกระแสข่าวที่เราได้ยินได้ฟังกัน กับข้อเท็จจริงตามกฎระเบียบที่ทางกรมราชทัณฑ์เขาใช้บังคับอยู่จริง ๆ ซึ่งกฎระเบียบพวกนี้มันก็มีความชัดเจน แล้วก็ใช้บังคับกับผู้ต้องขังทุกคนนะคะ รวมถึงบุคคลที่เป็นที่สนใจของสังคมด้วยก็น่าคิดต่อนะคะว่าข้อมูลเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ หรือว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มันถูกสื่อสารให้สังคมได้รับรู้ แล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องแล้วก็ทั่วถึงมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะคะ